ช่วง Max Drive
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
และตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thailand Drift Series สองพันสิบสี่ นะครับสนามที่สองครับยังคงแข่งขันกันที่เดิมนะครับที่พัทยานั่นเองครับเริ่มต้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีให้ชมครับเป็นภาพไฮไลท์ต่างๆตั้งแต่นี่ชมกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมนะฮะนักแข่งกับกรรมการบอกลายการแข่งขันต่างๆนะครับสนามสองก็มีการปรับเปลี่ยนลายนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของ apex ด้านท้ายเนี่ยก็ขยับไปชิดด้านหน้ากรรมการมากขึ้นเราไปดูดีกว่าว่ารอบซ้อมนะครับรวมไปถึงรอบ qualify และไฮไลท์ในรอบของ สามสิบสอง คันเป็นอย่างไรบ้างจัดให้เลยกับ ที ดี เอส สนามสอง Class A ครับ
สวัสดีครับแฟนๆชาว MAX TV ครับ ผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะครับ สังกัดทีม Liqui Moly Drift Team ครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ ที ดี เอส สนามที่ สอง ครับ ยังไม่ได้ซ้อมเลยวันนี้นะครับ แต่ว่าตอนเช้ามาก็มีฝนตกแล้วนะครับ สภาพพื้นผิว track ก็น่าจะค่อนข้างลื่นหน่อย แต่ตกได้ไม่ทันไรตอนนี้แดดออกแล้วครับ ก็ต้องลุ้นว่าให้ track แห้งนะครับ แล้วก็ได้ทำการซ้อมได้แล้วก็วิ่งได้ลายเหมือนอย่างที่ซ้อมนะครับ เป้าหมายวันนี้ครับก็อยากจะ qualify ให้ได้ดีๆนะครับ จะได้ มีโอกาสผ่านเข้ารอบลึกๆนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากเชียร์กันด้วยนะครับสำหรับ Liqui Moly Drift Team นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเอ่อผมนนท์สลานนท์พรพัฒนารักษ์ทีม Overdrive M Storm สาม เอ็ม สาม เค Yokohama Osram ครับ วันนี้ทางทีม Overdrive เราก็มากันทั้งหมด สี่ คันนะครับ ก็จะลงแข่งในงาน ที ดี เอส สนาม สอง นะครับ ตอนพื้นแห้งได้ซ้อมเนี่ยก็รู้สึกว่าสนาม สอง เนี่ยยากกว่าสนาม หนึ่ง จุดจุดที่ยากกว่าเนี่ยคือในจุด apex ท้ายที่ทางกรรมการเซตไว้เนี่ยมันจะลึกและค่อนไปทางขวามากขึ้นนะครับสำหรับโค้งขวาแรก เพราะฉะนั้นสนามเนี่ยจะมีโอกาสที่รถจะเข้าไปเฉี่ยวกับกำแพงมากกว่าสนามที่ หนึ่ง นักแข่งทุกคนก็ต้องระวังตัวกันให้มากขึ้นนะครับ รวมทั้งทีม Overdrive เองก็ก็จะขับระมัดระวังกันมากขึ้น ฝากติดตามชมเอ่อ MAX TV นะครับ แล้วก็ฝากติดตามชมแล้วก็เชียร์ทีม Overdrive เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกี้นะครับกระทิงแดง Racing Team นะครับ ก็ตอนนี้ยกทัพมา หก คันนะครับ ที่เห็นข้างหลังทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้จะเป็นวิ่งการวิ่งสนาม สอง ของ Thailand Drift Series นะครับ ที่พัทยา แล้วก็พวกเราพร้อมมากครับ แล้วก็จัดหนักมาก ๆ แน่นอน ติดตามชมอย่ากระพริบตานะครับ
สวัสดีครับ ผมปอนกระทิงแดง Racing Team นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่พัทยานะครับผม ฝากเชียร์ทีมกระทิงแดง Racing Team ด้วยนะครับผมในสนามสองนี้สู้ทุกคนครับสู้ๆขอบคุณมากครับ
เอาครับสวัสดีครับ ผมดีเจเดนะครับดาวเดอร์โก้ครับ จากทีม พี ที ที มาม่า Drift Team นั่นเองก็สำหรับวันนี้ครับ กับงาน Thailand Drift Series สองพันสิบสี่ สนามที่ สอง แล้วกับวันอาทิตย์กับการแข่งขันของ Class A แบบเต็มรูปแบบ วันนี้ก็จะได้ทราบแล้วว่าใครเนี่ยจะได้อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมในสนามที่ สอง วันนี้นั่นเองนะครับลายการแข่งขันก็เปลี่ยนจากสนามหนึ่งนะฮะมีในเรื่องของ apex ท้าย apex หนึ่งเนี่ยแหละฮะขยับไปอยู่ด้านหน้ากรรมการนะฮะก็เพราะฉะนั้นการขับเนี่ยก็ต้องมีการปรับแต่งรถนะฮะ ปรับแต่งลายเวลาขับเนี่ยไม่สามารถกดเป็นคันเร่งเดียวเหมือนกับสนามหนึ่งได้แล้ว ก็ต้องมีเอ่อขยับตัวรถพยายามดันตัวรถเนี่ยให้ไปเก็บ apex ด้านท้ายให้ได้ เรียกได้ว่าวันนี้ต้องขุดเอา basic กันเลยทีเดียวเพราะว่าการขับ drift บนพื้นเปียกๆแบบนี้เนี่ยความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่านะฮะมันจะต้องเลี้ยงคันเร่งเลี้ยงเบรกนะฮะเบรกมือรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยต้องเป๊ะมากๆจริงๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอน qualify จะแห้งหรือจะเปียก และความมันจะเป็นยังไงนะฮะก็ต้องติดตามให้ดีและการสำหรับสนามที่สองในวันนี้ครับ
สวัสดีครับผมเดอะสตาร์ขา drift นะฮะวันนี้ผมก็อยู่ที่สนามพัทยานะครับเป็นการแข่งขัน Thailand Drift Series สนามที่สองนะครับ แล้วก็ก่อน qualify เมื่อกี้ก็มีฝนตกลงมาด้วยก็ต้องมีการปรับ setting รถกันพอสมควรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าใกล้สู่สภาพปกติแล้วนะเริ่มแห้งแล้วนะฮะก็ยังไงติดตามผลงานผมได้นะฮะติดตามเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับกับการแข่งขัน Thailand Drift Series สนามที่สองครับผม
สามสิบวิสามสิบวิ สามสิบวิ